สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The VERY TIME วันนี้เราจะพาไปดู สิบ อันดับเกมอินดี้แนว Puzzle ในปี สองพันสิบสี่ ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Sigil of Elohim เกม Puzzle ที่ให้ผู้เล่นจัดรูปร่างลงช่องอย่างพอดี เพื่อปลดล็อกไอเทมในเกม เป็นมินิเกมเล่นเพลินๆ ได้ฝึกสมองเบาๆ Randolph Monday เกมแนว Puzzle Point and Click ผู้เล่นรับบทเป็นชายขี้เมาที่ติดอยู่ในวันจันทร์วนลูป เรื่องราวเต็มไปด้วยมุกล้อเลียนวัฒนธรรม สุดเพี้ยนฮาและมีปริศนาที่ต้องใช้ตรรกะนอกกรอบ Life Go On Dawn of Death เกม Puzzle ที่ใช้ความตายของตัวละครเป็นกลไกแก้ปริศนา ทุกครั้งที่ตาย ศพจะกลายเป็นสะพานหรือเครื่องมือที่ทำให้เราผ่านด่านไปได้ สนุกและไอเดียสดใหม่ Squishy The Suicidal Pig เกม Puzzle แพลตฟอร์ม ผู้เล่นต้องพาหมูน้อยไปตาย เพื่อผ่านแต่ละด่าน เล่นกับตรรกะความตายแบบตลกร้าย ใครชอบเกมแหวกแนว ต้องลอง God Will Be Watching เกมแนว Puzzle เอาตัวรอด แบบอ่านเนื้อเรื่องเข้มข้น มีตัวเลือกสุดหนักใจให้ผู้เล่นต้องตัดสินใจตลอดเวลา เนื้อเรื่องตึงเครียดและท้าทายจิตใจผู้เล่น เป็นเกมที่ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ลึกซึ้งมาก ไอ บี บี and โอ บี บี เกม Puzzle แพลตฟอร์ม ที่เล่นสองคนสนุกมาก ใช้แรงโน้มถ่วง เพื่อแก้ปริศนาแบบร่วมมือ ต้องประสานงานกันอย่างดี มีดนตรีและภาพสุดน่ารัก เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อน The Fall เกม Puzzle ผจญภัย แนวไซไฟ ผู้เล่นรับบทเป็นคนที่ควบคุมชุดเกราะร่างหุ่นมนุษย์ เนื้อเรื่องลึก มีทั้งการสำรวจและการไขปริศนา เกมตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมกับปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างน่าสนใจ Escape Goat ทู เกม Puzzle แพลตฟอร์มที่ให้ผู้เล่นสวมบทเป็นแพะ ต้องหนีออกจากคุก ใช้กลไกในการช่วยผ่านด่านต่างๆ ดีไซน์สุดล้ำ เล่นสนุก มีเสน่ห์เฉพาะตัว Line เกม Puzzle ที่เรียบง่ายแต่ติดหนึบ ใช้เส้นเชื่อมรูปร่างตามเงื่อนไขเฉพาะ เสียงและภาพมินิมอลชวนผ่อนคลาย และท้าทายสุดๆ เหมาะสำหรับสายใช้สมองแบบจริงจัง The Room เกม Puzzle แบบ ทรี ดี ที่โดดเด่นเรื่องงานภาพและกลไกปริศนาสุดล้ำ ผู้เล่นต้องหมุนกล่อง ลากชิ้นส่วน และสำรวจทุกมุมเพื่อหาทางผ่าน เป็นเกมที่ทั้งลึกลับและน่าติดตามจนวางไม่ลง เป็นยังไงบ้าง มีเกมไหนที่คุณชอบและติดอันดับบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าคุณชอบเกม เราคือเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า